โอ้ย บ่อน้ำก็ใส แต่ว่าบ่เห็นปลามีสักตัวครับ ปลานี่ไปดุดอยู่ไสน้อ ปลานี่ หาปลาซิวสักตัวก็บ่มี ที่แท็งก์น้ำประปาประจำหมู่บ้านครับ น้ำก็ใสดีอยู่ แต่ว่าปลานี่ อยู่ทางใดน้อปลานี่ อยู่ไกลครับ ครับ ลอยอยู่นะครับ ปลานิลครับ ปลานิล ตัวใหญ่อยู่ เห็นตัวหนึ่งแล้ว กำลังขึ้นมา ตัวหนึ่งสองตัว ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง โอ้ ก็อยู่ไกลโพดเนาะ ซูม ซูม ซูมครับ นะครับ ดิ้นเดียวเดียวเลยนะครับ ปลานิลครับ โอ้ อยู่ไกลโพด ต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ปลานิลตัวอย่างใหญ่เลย บัก 3 โลด้วยนะ ใหญ่ปะเนี่ย แทงนานี่เป็นอ่างเก็บน้ำครับ น้ำประปา น้ำก็จะใสแน่ เพราะว่าน้ำถ่ายออกจากแท็งก์เก่า ถังเก่า มีคลอรีนหลายครับ น้ำเลยใส เดี๋ยวปลามาปล่อยไปอีกเนาะ โอ้ คู่หนึ่งเลยเนี่ย ใหญ่เลยตัวนี้ แท็งก์น้ำประปาเก่า โอ้ย กูอยู่ไกลโพด โอ้ ลอยหากันน่ะ สองตัว อยู่ไกลซะเหลือเกิน